เป็นกระเป๋านี่เฮาค่ะเว้าโลด
กราบนมัสการ
เจริญพร ญาติโยมที่ได้มา ทำบุญวัดสว่างธรรมบันดาลชื่อใหม่เด้อวัดสว่างธรรมบันดาล หรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันนี่ชื่อเก่า ถ้าป้ายก็จะติดป้ายเป็นวัดสว่างธรรมบันดาลไม่ใกล้ไม่ไกล เออเป็นยังไงเนาะไทยเจ้า เอฟ ซี แฟนคลับของช่องยังนี่
เบิกทรัพย์หน้าที่เจ้าค่ะ
อืมอันนี้นะ
เสี่ยปอพารวยครับ
อืมวันนี้ก็มีเสี่ยปอพารวย มาทำบุญวัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์หรือว่า โยช่องเบิกทรัพย์นาคี
ช่องเบิกทรัพย์นาคีค่ะ
ได้มาทำบุญวัดสว่างธรรมบันดาลก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีเด้อ
สาธุครับ
สาธุค่ะ
วันนี้ก็จะเขียนกระเป๋าให้ เขียนกระเป๋าให้เจิม
สาธุ
สาธุครับปู่
กระเป๋าให้ อักขระยันต์ หัวใจพระศรีวลีนาชาลีติ ถ้าตามีบุญ หรือว่ามีโชคมีลาภก็จะเห็น ในบางสิ่งบางอย่างด้วยบุญกุศลหนุนนำให้เรารู้เราเห็นในบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่า สิ่งที่อาตมาได้เจิมกระเป๋าให้นี่ ก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจ ในการดำเนินชีวิตของเราแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่มือสองข้างของเราขึ้นอยู่ที่สมองและมือสองข้างของเรา ขึ้นอยู่ที่การกระทำของเรารู้จักการทำงงทำงาน แต่ว่าอันนี้ก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจเพราะว่าได้มา ทำบุญแล้วก็ได้นึกถึงบุญกุศลคุณงามความดีของตนเองเห็นรอยจานหรือว่ารอยเขียนอักขระยันต์ ใส่กระเป๋าก็ได้นั้นรำลึกนึกถึงสถานที่ตรงนี้รำลึกนึกถึงบุญกุศลคุณงามความดี ที่ได้มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ เอฟ ซี ทั้งหลาย แฟนช่องของทั้งสองช่องนี้เลยที่ได้ยินได้ฟัง ช่องนาคีอะไรนะ
เบิกทรัพย์นาคีค่ะ
ช่องเบิกทรัพย์นาคีแล้วก็ช่องอีหยัง
เสี่ยปอพารวยครับ
อืม
ช่องเสี่ยปอพารวยทั้งสองช่องนี้ขอให้มีบุญวาสนาบารมีเด้อ
สาธุ
เออพร้อมทั้ง
สาธ
เอฟซี
ุ
ให้มีบุญมีวาสนามีบารมีเงินไหลนองทองไหลเข้าการงานการเงินเด้อมีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์เด้อเออผู้ที่ได้ยินได้ฟังก็ดีหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักความอบอุ่นความปรารถนาดี
สาธุครับ
จงบังเกิดมีขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองรักษาพระศาสนาช่วยกันเด้อ
สาธุครับ
สาธุสาธ
เผยแผ่พระศาสุนาช่วยกันเด้อ
ครับ
บอกบุญพระศาสนาช่วยกันเด้อ
ครับ
สาธุ
เออนั่นแหละกูกาสามาอันเตสโกโลกูสามากเรียนตีบางท่านบางคนอยากจะทำบุญสุนทรทานแต่ว่าไม่มีจตุปัจจัยจะทำยังไงการทำบุญไม่ใช่ว่าทำตั้งแต่เงินแต่ทองบางท่านบางคนก็อนุโมทนาแปลว่าชื่นชมยินดีด้วยกันสาธุก็แปลว่าดีใจด้วยสิ่งที่เจ้ากระทำลงไปนั้นเป็นความดีข้าพเจ้าเห็นดีเห็นงามด้วย
สาธุครับ
เออบางคนก็สูมังกตังจีวนังสันติบางคนก็ ทำบุญด้วยทรัพย์สมบัติเงินทองบางคนก็ให้กำลังจิตกำลังใจบางคนก็ให้ด้านสติปัญญาคิดช่วยกันอันใดที่เป็นความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลเพราะว่าบุญแปลว่าความสุขกายสบายใจความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส เออวันนี้จะมีบุญก็ตรงนี้เด้อบัดที่นี่นะ
สาธุครับ
อืมบุญเป็นตนเป็นตัวก็จะเขียนให้ดูแล้วแต่บุญวาสนาเด้อหาเทียบุญเฮามีบุญมีแล้วแนวดีป่องใส่บุญบ่ให้ของสิให้สิแลนโฮมเด้อ อืมมื้อนี้ก็เอาไปให้ญาติโยม เอฟ ซี หรือว่าญาติญาติธรรมกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลาย วันนี้ทั้งสองช่องก็ได้มาถ่ายทำอาตมาก็ได้ ทักทายหรือว่าปรารภหรือว่าให้พรให้กำลังใจให้ธรรมะธรรมโมสถานที่ตรงนี้อาตมาก็ทำพิธีทุกวันเริ่มจากเวลา เก้านาฬิกา ถึงสิบสองนาฬิกาเด้อเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ดอก เก้านาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกานะถ้าเป็นตอนเช้าถ้าเป็นตอนบ่าย ตอนแรกก็สิบหกนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาอันนี้เหลียดเวลาเฉยดอกแต่ว่าเน้นตอนเช้าญาติโยมก็จะมาทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีอะไรล่ะเพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจหรือว่ามาขอขมากรรม มาฟังเทศน์ฟังธรรมมาถวายสังฆทานมาร่วมทำบุญ สร้างวัดวาอารามให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์วันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาในวันนี้ทั้งสองท่านได้มาช่องอันเบิกทรัพย์นาคี
ทรัพย์นาคี
เสี่ยปอพารวยครับ
เสี่ยปอพารวยก็ให้รวยเด้อพาท่านผู้ชมรวยเด้อ
สาธุครับ สาธุครับ
เบิกทรัพย์นาคีก็ไปเบิกเพิ่นมา ไปขอเพิ่นมา อืมไปขอเพิ่นมาเด้อนาคีนาโคนาคะนาคานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลบารมีองค์ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
สาธุสาธุ
ปู่ย่าคาเสด็จนาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลโสมังกริยันติสัตตนาคราชเทวนาคราชสุปันตนาคราชอนันตนาคราชโสมังกริยันติมุจลินนาคราชฤาษีนาคราชโสมังกริยันตินารนารายตาไฟบรมครูโอกาสนะเปิดดวงชะตาให้ญาติให้โยมด้วยอันนี้เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจโสมังกริยันติของดีอยู่ที่คนคนดีอยู่ที่ศีลถ้ามีของดีแล้วบ่มีศีลบ่มีธรรมเพิ่นก็บ่อยู่นำเฮาอืมถ้าเราจะไปเบิกของเพิ่นได้ก็คือบุญบารมีของเก่าเรานั่นแหละโอกาสนะกริยันติจึงว่าให้หมั่นสร้างบุญกุศลคุณงามความดีเทพเทวา ก็เหมือนกันเทพเทวานี่สัมมาทิฏฐินี่นาคีนาโคนาคานาคานาคราช นาคีกับแม่ยิ่ง นาโค เอ่อกับผู้ชายนาคากับพญานาคเราหมู่พญานาค อืมจะแม่นบ่แม่นหรอกว่าปากกันไปจากาตูโกสมะกริยันติเออล้วนแล้วแต่บุญเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีเพิ่นเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมเขามีเทวธรรม ชื่อขออภัยอาจจะเป็นสัตว์อาจจะเป็นเดรัจฉานนะชื่อเฉยๆเด้ แต่ว่าท่านเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมอันนี้คนไม่เข้าใจหรอก
ครับ
เพราะว่าคนรู้ธรรมมากคนมีธรรมมันน้อยหาผู้ที่จะปฏิบัติรู้เห็นน่ะมันไม่ค่อยมีในสิ่งเหล่านี้อาตมาก็ยังไม่รู้หรอกว่ากิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด เอออาตมาก็เหมือนกันนี่แหละเป็นลูกชาวบ้านมาบวช วันนี้นึกอยากจะพูดพูดอะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่าปากก็ได้พูดไปแล้ว ก็ต้องขออภัยญาติโยมหากว่าผิดพลาดประการใดก็ดี วันนี้ลูกหลานศรัทธาญาติโยมได้มาหา อืมก็ไม่ค่อยได้พูดมากนะตามจริง วันนี้มันพูดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยลืมกระเป๋าตอนนั้นแล้วเนาะ โอ้ย
<laughs> สาธุครับปู่
ผมพูดไปตั้งโดน
สาธุค่ะ
อืม
เป็นบุญบารมีครับ
อืมอืม
ค่ะหลวงปู่ก็ทำพิธีเจิมกระเป๋าให้นะคะ เพื่อความสิริมงคลค่ะ
ชัดวะเนาะ
วัดสว่างธรรมบันดาล
วัดสว่างธรรมบันดาล
อืม
บ้านยางงาม ตำบล บงใต้
อืม
อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครนะครับ
อืม
ใครที่สนใจร่วมบุญกับปู่ก็เชิญได้นะคะ ที่จังหวัดสกลนคร
อืม
หลวงปู่ท่านกำลังสร้างค่ะตอนนี้
อืม โอกาสนะกาโสมังกรเวนตินาชาลีตินาชาลีตินาชาลีติเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยมเงินไหลนองทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอุ้งตึงเลยนะ
สาธุ
เอาถ่ายเอา ถ่ายตรงนี้ก็ได้นี่โอ้ยมีคนจำให้มันก็ดีแท้